มาแล้วครับปลานิลสวยๆปึ๊บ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 หลายตัว อืมอืม อืม มาแล้วมาแล้วมาอีกแล้ว สองนิลครับสองนิล หมายหลังกินเขาครับ บ่อที่ สุม เพิ่นเลี้ยงงัวเพิ่นบอก น้ำก็แห้งลงมานาบ่ได้เฮ็ดครับ มีบ่อน้ำอยู่ สิเป็นยังไงสิมานประมาณปลากระบอนอยู่ครับ เดี๋ยวมา ลุ้นกัน นี่มันเป็นหกหน่อยหนึ่ง ต้องเตรียมสถานที่จักหน่อยครับ
ทางน้ำลงแต่น่ะ
เดี๋ยวมาลุ้นกัน วันนี้ พาเซียนยอมาฮื้อครับ บ่แม่นเซียนแห่ได้นี่เซียนยอ <laughs> ฮื้อบอลกลางยอ แต่สิเป็นยังไงบ่รู้นะครับ แต่เบิ่งแล้ว มันคือสิมีป่ากันเลยพากันฮื้อ
ได้ก็คือเอาตั้งไปเลย
เออเดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งเป็นยังไง
มันก็ร้อนเดี๋ยว
สิหมานบ่หมาน เสียนยอ เสียนยอฮือเฮอครับฮือเฮอยกยอ มีป่าบ่มีบ่รู้หรอก แม่นเสียนแห่เด้นี่เสียนยอ นี่พอวางยอได้ก็เอาละ ไล่เอา
เหยียบลงเอาเนาะน้ำนั่น
อืม
เหยียบลง มันเกาะน้อง ดึงขึ้นมาได้
แล้วนั่นเข็มเอาก้อนหมูแล้วปลากระเดิดอ่ะ
ห่างเข็มโอ้ย
เอาปลากระเดิดกันหมูแล้ว เอาละครับเอาละครับ ใส่ ออกซ้ำ
ขาดแถวขาดขันกัง
เออ
เอออันตราย
เข็มเข็มประเดิม
ดึงดึงไปเนี่ยรู้ว่าทันเขาได้เนี่ย
ปลาเดือดปลาเดือด
นั่นน่ะดึง
ปลากระเดือดดิ้นเลยบ่
มึงบอกกูดึงกูก็ดึงด้วย
ฮะปลากระเดือดดิ้นเลย
เข็มได้กระเดิดง่ายตัวนึงแล้ว นี่แล้วครับได้จับละขาว
ยอมมันไม่ถึงพื้น
ปลาต่ำ
ปลา พอมีหอดปลาคอเนี่ยปลาคอปลาดุก
คอหนึ่งมีแค่ละ
อืมบ่ได้มัน
เป็นที่
มาไกลเป็นน้องหลา
แต่ไม่ได้หรอก
เลยเลยเขต
ต้องกวนไปเรื่อยๆ เป็นจังใดมีต่อด้านหนาวต่อมันนั่นนั่นดายก มีต่ออยู่ เกาะต่อในน้ำ อ่ะกระเดิดทางแดงอ่ะ
เดือดกระเดือด
เออกระเดิดทางแดง
ก็ปลากระเดือด
โอ้โหปลากระเดิดลิ้นงบไป เดินเต็มย้อนเลย
ปลากระเดิดจังเจ้าว่านี่ละ แม่เอ้ยพ่อกระเดิดแม่กระเดิด
เพียนตะเพียน
แต่อีพี่เพี้ยน
น้ำมันนิ่ง
เป็นเข็มนี่ได้ปลานิ้นหลายก็มูเด้อ โอ้ย
อันย้อนไม่เงี้ยล้าคือดังไงคักแต่ละมือเนี่ย
จ้ามือก็จังดังหน่อยก็นี่
โอ
ปลายัง
้เข่งอ่ะ
ปลายัง โอ้
เข่งอ่ะ
ปลาหมอใหญ่
แม่เอ้ยพ่อ
พอปลานิ้นหน่อยเลยเว้ย
พ่อเข่งแม่เข่ง
หมอค้างดำละ
พอปลานิ้นเลย
นี่คักแน่แน่
เริ่มได้จับปลาตะเพียนปลากระเดิด
ปลาไม่ถึงสู้นะน้องมันยกไง นะ เริ่มสาม
เนาะ เจ็ด ผืน เต็มพอดีครับ
ซุน
ปลานินไหมเยลา
ว้าปลาสลิด
ปลาสลิดนี่อย่างตัวใหญ่แท้
มันมีต่อยส่วน
กินแล้ว
อืมเสร็จแล้วก็ผสมกับหูครับปลาก็ได้
นี่ปลามันมี พอหูป๊บนี่
เป็นปลากระดี
หูหมูมันจะ
ปลากระ มุดตม
เป็นตัวปลานิล
ปลาบัวลอย
ปลากระโดดเนี่ยปลากระดีหาย
เลยปลาอยู่คู่ละเมื่อกี้ตัว เป็นปลาบ่อนทั้งย้อเจ้าเรื่องนะงบ
นี่ดิบอลแล้วไป
นี่หยังยึกยัก เอ้า พูดน่ะดีอยู่พูดน่ะ
แม่เลย
เร็วมาจากโตเลยปะนี้นะ
บ่ได้จักโต
เงียบเลย
สะสมไปเรื่อยๆ
เห็นแล้วครับ เปลี่ยนหมายแล้ว ก็คือ มีแต่ปลากระดี
ไม่มีปลา
ซาหื้อย่างดี
มันมีอยู่ทางนั้น
ลุ้นกันไหม ลุ้นหมายไหม
เพื่อเห็นไม่จะ
หมายที่สอง
ดูไป
เอาเย็น
หื้อหื้อปลา พาเสียนยอหื้อปลา
ปลากูก็ลืมมันแล้ว
ผู้บางคนก็ได้พอโลอยู่จุกอะโลอยู่นี่จุ
ครับรถตรงไปเลยเด้อบอกมันดอกแค่
พอโลอยู่
โอ้แต่ปลาเค็งตามตัวก็เครื่องโลแล้วเนาะ
เวลา ลากะ เวลาก็ได้รวมกันได้โลนึงอยู่เข็มนั้นได้หลายกูโม มึงยางไหวด้วยนะหนักปลา
บ่จากว่ามันอันเอาย้อลงน้ำได้เด้อ
บ่
นักรบย่อมมีบาดแผลธรรมดา
โอ้ ปลาเข็มได้โล โลกว่าเป็นเข็ม ได้ปลานิล
หอมใหญ่อ่อนเนี่ยห้าโล
โอ้ยเข็มมัน เข็มมันก็บ่ตอกเนาะ
ได้ปลานิลตั้งหลายตัว
ยกไม่ค่ะ
เต้นสักเลยเนาะดึงสองอันน่ะ
โอ้ เดี๋ยวไปรุ่นต่อครับวันนี้สองไม้แล้วไปรุ่นไม้ที่สามกันครับที่เป็นยังไงสิมันประมาณ
เห็นไว้ครับว่างั้นวะ เดี๋ยวดึงอย่างเดียวกัน
ฮะหมายที่สามครับเบื้องบอลทุกคนอาคุณนะ คุณนะ บอลอยู่ล่อง
เอาใครบ่ทันก็ลงมา
ยกไปลงไป เริ่มได้จับปลานิลเนี่ยแล้วครับ
นี่อะไรใส่
หมายที่สามอยู่คุณ
คือบอก
ได้ปลานิลน้อยสองสามตัว
อืมคือเป็นอย่างนี้คือได้ตายอย่างนี้น้องก็นี่
นิลน้อยดัน
เอาละเฮ้ย
ตายอย่างน้อน้องคอย
ตอนนี้มาเข็ม
นี่นี่งบถือบ่ มันลองได้มันมีบางคู่นึงก็บ่เลิกดอก ปีปีกายนี้เขาได้ลงอยู่ มันเลิกตะลองทั้งนี้เลย นี่เป็นหมายที่สามครับ ศูนย์ยังศูนย์ยัง โอ้น้ำตื้นลองได้แล้วเด้
ตั้งก็ลงมาเป่าเอ้ย
นั่นนั่นนั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้วปนินปนิน
ลงมาลองน้ำกันจ้ะ มันนั่นเลิกอยู่ทางนาพูน
มาลองเป็นนาน้ำกันเพื่อ
เอาย้อยางถามเอา ก็แล้วแต่ดอกล่ะ
มันถือกันอยู่นั้น ไอ้ปนินมันตัวใหญ่เตือตรงนี้จุ มันเครื่องโลไปเลย โอ้ตัวใหญ่อยู่ เครื่องโลอยู่ หมายที่สามครับ ดุนต่อหอดแรงไปละ เป็นจังใด ฮะฮะ
ฉันที่ว่ายังเป่าเราบ่ไหว
ปลาอย่างเพี้ยนแต่
แล้วบ่ปลื้ม
เราเคยมาตอนน้ำเลิก
ฮะ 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 มาแล้วปลานิล ปลานิลปลานิล
ลงเนี่ยมันล้มได้แต่มันตอนลงลงยากนิดนึงมันหลง
ศูนย์อย่าง
ขาวค่อยล้ำ
ขาคุยล้ำแต่
ขาวค่อยล้ำ
ไม่ได้เก็บเรื่อยอยู่
ขาวขีดแดง
ปลานิลน้อย ปลานิลน้อยที่ต้องการ
เวลาเลย
ที่ไปใส่แล้วเบิดเวลาแล้ว <laughs> ที่ไปใส่เบิดเวลาแล้ว
แต่แต่ไม่ได้ก็จ้างมันเพราะน้ำมันตื้นตื้น
ศูนย์อย่าง อ่าปลานิลครับ โอ้ปลานิลใส่ตากแดดกำลังพอดีเลยเนาะ
เอาด่าเธอไปหยังบ่ จุนย้อ
มื่อนั้นติดท้องมาน้ำหูปลายัง ปลานิลปลานิลครับโอ้ใส่กำลังตากพอดีเลยเนาะซ้ำเนี่ย เฮ็ดง่ายๆเลยซ้ำเนี่ย สี่เซนครึ่งก็ถือกระคาด้วยนะ ปลารุ่น โดด มาแล้วครับปลานิลสวยๆ
โอ้โห
ปลายังเข็ม
โดดแล้วถ้าจันมันไหวเลยยอ
เป็นบึงบอลดู ปลา ปึ๊บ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 หลายตัว โอ้ขาหัวแข็ง พอได้จับเรื่อยๆอยู่ครับ ปลาไม้ที่สาม อืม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 มันน่าจะมาบัตรละสองละสามเนาะลิ้นใส่เนี่ยเนาะ ใส่สวยๆเลยเนี่ย อืมศูนย์ละศูนย์ละ โอ้ศูนย์แห้งเพ่งปานนี้
นี่จะนิ้นไต่นี่เลยเด้อ
เสียบหัว
เสียบหัวละปลาขาวรุ่นเนี่ยของเธอ
เพียนหน่อย
ของเจ้าสามเส้นแต่เยอะจุ
อืม
ผมพ่อเจ้าได้ปลาอะไร มันจะมัน
โอ้ตัวนี้บอลดูเนาะกลางน้ำปลา
สามเส้นเครื่องมันเสียบหัว
ยกยกยอแกไม่ขึ้น
ปลาอะไรขาว ขาวอย่างสมองมุกเลย เพี้ยน
นี่กับปลา
เพี้ยนหน่อย
ต่ออยู่นี่มันเห็น
อืม ห้าบาทละตัว
มัน
นี่จะใส่นี่ได้เลย
บาทละโตก็ช่างมันให้แต่มันมา โอ้ยย้อยของขาดทุก
แต่จะกินโอ่งกินเลยก็คือ ว่าเกี่ยวหัวมันต้นแต่
โอ้ คุยลามใหญ่หัวแข็ง
แข็งไง
โอ้หัวแข็งใหญ่ ปลากระบอก
เลยนางหลงอ่อนที่ไป
หืม อย่าง
ตั้งเลย
ศูนย์เกาะ
แห้งแท้ๆแต่เพื่อนตัวเดียวน่ะ
หืม หืม
มันยึด
หืม มาแล้วมาแล้วมาอีกแล้ว สองมิลครับสองมิล
ปลาหัวยึด
อืมอืม อืม นั่นน่ะปลาวัง
นิ้นจ๋า
ปลาแข็ง
ปลาตะเพียน
เพี้ยน ดูครับ
คิดจะว่าจะว่าสามรอบ
ตื่นละ ตื่นกว่าทุกเที่ยว ตัวนี้ครับ
เอาคนล้ำ
คือลำใหญ่ครับ ด่ากระถือดี
นางมาล้านี่จังไดเว้ยเนี่ยหนีมูจังได
ที่เขียวพวกนั้นแหละ
ศูนย์ปลาขาวเลย ศูนย์ปลาขาวหัวแข็ง
เหยียบถือแค่ปลาขาว เดิน
รอดเบิด ขาวหัวแข็งปลากระบอก
ก็เป็นยกยอ
เอาเอาเอา
ปลากระแยงก็มีบ่เนี่ย
เคยขึ้นสูงที่ดอกลงลึกดอกเพียเดียวแต่
โอ้ตัวเดียว แยงหนึ่งตัว แยงขยง
ง่ายหลาย ง่ายนี่คงเขาปาก
หลุดละ
นั่นน่ะไว้ล้ามไว้ลงมาเลิกๆอ่ะ ไว้ล้ามตัวกำลังงามเลย
คุยลาม ปึ๊บปึ๊บ
ออกเบิด
ปลากระบอก
ตัวที่ผมน้ำออกเบิด
ขาหัวแข็งเขาอยู่ครับรอด ตั้งทับแน่อย่างนี้ เก็บเรื่อยๆครับปลาขาว ขาวนี่อันนี้นี่
น้ำคือเจ้า
รีบเลยนะ
โอ้ ปลาขยง
นี่
เสียเขาจะงี้เลยนะ
หืม ฟังเสียงมันเอิ้นซื้อบักออดนะมั้ย
อืม นี่จะปลาขาว ไปล้ำ ขาวหัวแข็ง
นู่น อะไรเข็มหอย
เนี่ย
ปลาอย่างศูนย์ปลาขาวศูนย์
โอ้
ทับวางทับมัน ไต่ย้อน
ตอนนั้นก็ว่าย้อนน้อยๆเพราะมันจะคือย้อนใหญ่แท้
ปึ๊บ ปึ๊บ
โอ้แต่จะเต้นแห้งหลายต่อ
สองตัวครับ ปลากระบอก สะสมแต้มรอบเย็น เป็นหมายสุดท้ายของมือแล้วครับหมายนี้ หมายที่สาม ตัวนี้ละศูนย์ <laughs> ปลาขาวหัวแข็งศูนย์ เขาย่อคันในมุดตาแล้วก็ดิ้น จับปลาขาวปลากระบอกครับจับเรื่อยๆอยู่ ปลานิลก็มี เก็บไปเรื่อยๆ ปลายังเขาเก็บไปแล้วครับ พวกงอแต่ละมือกันลุ่นไปเรื่อยๆทำนี้ละ วัดดวง นิลน้อย นิลน้อยก็มีได้เก็บเรื่อยๆหลอดหล่อน
ตัวนี้รุ่นบักงูดิน
นั่น ถ้ามันถึงเรื่อยๆบันละโตบันละโตเรื่อยๆก็ดีไหมมันหนักหายไปโดนพูด
บางทีก็ได้ก็ดี
อืม อืมอืมอืม มาแล้วเนี่ย สวยๆเลยปลานิล งบก็ได้ ปุ๊บ เกือบออก อืม อืมทรงไทย ทรงไทยปลานิล
สวยเลยเนี่ย
หั่น หั่น สองตัวครับส่งท้ายตัวที่สอง
อืม
ถึงแล้วครับ เสียนเข็มหงายย้อละ
อ่า
อ่ะเอ้มี
วันนี้เดินนี่นะคือเยอะ
สรุป ส่งท้าย
น่ะ
สรุปกันว่าได้หลายสังใด
ไม่ยอมแต่ปอ ไม่ยอมแต่
ได้เมื่อเช้านี้ได้สามโลได้ไหมเลย
สามกับอันอันบ่น้อยๆ
เออ หนึ่ง บ่น้อยอีกโลนึง
สี่
หกโล ของเชนดาครับมากับเขาเชเรียก เบิดมือได้ปลาหกโลมือนี่ปลาบ่ค่อยถือเป็นไดพอได้กิน ของยายบางอ่อนได้เพิ่มมาอีก สามกิโลเป็นแปดกิโลครับวันนี้ ประมาณอยู่ดอก ปลามันถือซ้ำนี่เองไม่ค่อยเกินกันดอกมือนี่ ปลาได้ซ้ำนี่เอง
หาจน
เป็นเข็มได้สามโลแปดเชียงงบก็ได้เพิ่มอีก สามโลแปดคือกันครับนี่ปลาเป็นตัวปลา ปลานิ้นครับช่วงเย็น ก็ได้พูละเจ็ดแปดโลอยู่มือนี่ ผู้มัน
ปลาหายาก
ไม่มีปลาหายากครับได้ประมาณนี้แล้วครับปลา
ปลาร้าก็ได้คือกัน
นะเนี่ย ฮะ
เอามาน้ำเขาเทียเล็ก ได้สี่โลได้แปดโลแต่มือเนี่ยเปล่า รวมกัน
เจ็ดโล
เออเจ็ดโล ของยายลาได้เพิ่มอีกสองโลเป็นเจ็ดโลแต่ยายลา นี่นี่จะเจ็ดโลเจ็ดแปดโลทุกคนละมือเนี่ยมาป่ามันซ้ำนี่เองมือเนี่ย ป่าได้ซ้ำนี่เอง
คนมันเยอะนี่บ่หมอกละไอ้เข็มนอนหู
เป็นจู่ก็ได้ห้าโลครับ เช้านี่รวมเราได้ห้านี่ก็ได้สิบโลพอดีอยู่ครับมือเนี่ยเป็นจู่
ได้อยู่ อันนี้ได้ห้าเป็นสิบอยู่มื้อเนี่ย
ได้ปลานิลใหญ่ตัวนี้ละขึ้นโอ่งเนี่ยเครื่องโลเนี่ยปลานิล
ห้าสิบโล
ปากแดงใหญ่ตัวนึง เพิ่มห้าโลมือเนี่ย ไม่มีปลาหาค่อนข้างยากครับก็ถือว่าได้หลายอยู่ละเจ็ดแปดโล เป็นจูได้สิบโลใหญ่ไม้สามไม้มือเนี่ย ก็ถือว่าหมานอยู่ได้กินอยู่ปลา ปลาหายากมื้อนี้มีแต่พ่อจะเสียนย้อครับ ไปทางไหนก็พ่อจะเสียนย้อเต็มเลย
จนไม่เหือเป็นเนาะมอปลา
เสียนย้อเราไปเจอปลาหมอปลาเลยปลาหมอปลาก็ไม่ได้ปลา
ยังว่าไปเอ้า มองห้องห้อมด้วยถือ
เดี๋ยวไปลุ้นกันไหมคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้เตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเข้ามา มื้อนี้ก็จบคลิปแค่นี้แล้วครับเดี๋ยวไปติดตามลุ้นกันคลิปต่อไปมื้อนี้ก็จบคลิปแค่นี้ละ สวัสดีครับ